กราบนะท่านตัวกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่อง Scanner นะครับผมว่าไอ้เครื่องเนี้ยมันมีหน้าที่ไว้ทำอะไร รู้ภายในไม่กี่นาที ไปลุยกันเลยก่อนจะไปรับชมผมขอขอบคุณผู้กด Subscribe ทำให้เรามีกำลังใจในทำคลิปมากเลย อย่าลืมกดด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเครื่อง Scanner นะครับว่ามีหน้าที่อะไรบ้างหนึ่งเลย มีเอาไว้ตรวจจับตำแหน่งของตำรวจ ลักษณะตำแหน่งก็จะเป็นไฟกระพริบกระพริบสีแดงสีน้ำเงินสีแดงสีน้ำเงินอยู่นั้นนะครับพร้อมแสดงเลขที่ของตำรวจด้วย และยังสามารถดูตำแหน่งของเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจได้ด้วยนะครับ หน้าที่ที่ 2 ดูแชทของตำรวจได้นะครับ แต่ต้องเป็นแชทจากการตอบวอนะครับ แม้กระทั่งเรา fake call ไปเนี่ย มันก็ยังขึ้นข้อความของเราด้วยนะครับ ชื่อแม่งโคตรหล่อเท่เลย ซึ่งไอ้เครื่องนี้มันดูได้ทั้ง 2ตำรวจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sheriff และ police นะครับ อาชีพอื่นไม่สามารถดูแชทได้นะครับ และเครื่อง Scanner เนี่ยหาซื้อได้ที่ไหน ร้านนี้เลย ร้าน Shopee แค่โทรสั่งซื้อมากูว่ากูนอกเรื่องแล้ว สถานที่ที่ซื้อเครื่อง Scanner เนี่ยมันอยู่ที่ร้าน True Store ถ้าเรียกไทยๆที่เราเรียกกันบ่อยๆ ก็คือร้านอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ไปที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วเราก็จะเจอเครื่อง Scanner ทันทีเลยนะครับ ซึ่งราคาขายมันจะอยู่ที่ราคา 950 บาทนะครับ ราคาโคตรย่อมเยาเลย วิธีใช้งาน 1 เลย เมื่อคุณหยิบเครื่อง Scanner มา มันก็จะมีข้อความอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งไม่ต้องไปสนใจมัน เรากดแค่ปุ่ม Active ก็พอนะครับท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดใช้งานแล้วนะครับ สังเกตมุมขวาจอนะครับก็จะมีแบตเตอรี่นะครับผมซึ่งแบตเตอรี่ในเครื่อง Scanner เนี่ยมันมีวันหมดนะครับถ้าแบตเตอรี่หมดเนี่ยก็ต้องกลับไปซื้อใหม่นะครับผมยกเว้นแต่คนที่เติม Pass Scanner นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องของ Pass Scanner นะครับ Pass Scanner เนี่ยเมื่อแบตเตอรี่ของเครื่อง Scanner หมดเนี่ยมันก็จะสามารถชาร์จแบตขึ้นมาได้นะครับผมโดยไม่ต้องกลับไปซื้อเครื่อง Scanner ใหม่นะครับโดยระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเลยนะครับตามข้อความขึ้นมาเลยนะครับเมื่อชาร์จแบตเครื่อง Scanner เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถกลับมาใช้เครื่อง Scanner ตามได้ปกติเลยนะครับนี่แหละฮะของโคตรดี และนี่ก็คือทั้งหมดของเครื่อง Scanner นะครับผมใครสงสัยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมใครอยากเล่นด้วยก็ add มาได้เลยนะครับผมโอเคที่เป็นกันเดียวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเนอะ